สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปเบิดสุคู่สุคนมาค่ะมื้อนี้มากินตำบักหุ่งน้ำยายน้อย นึกจะกินตำบักหุ่งกับข้าว กับหมูพวงทอดแซ่บๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะหมูพวงยายน้อยค่ะ ซับมะกอกกันค่ะ ตำเผ็ดๆนัวๆเลยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อกินนำกันตอนเที่ยง กินนำกันตอนเที่ยงแซ่บๆเลยจ้ะ ยายน้อยก็อยู่ผู้เดียวก็กินผู้เดียวนี่แหละ เที่ยงแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวเถอะพี่น้องเอ้ย หิวข้าว ต้องอย่างมากมายเนาะค่ะเนาะ ใส่มันโลดเป็นใดแท้มันหิว อันเมื่อคืนนี้นอนบ่หลับค่ะก็เลยกินยา กินยาระงับประสาท <laughs> กินยาระงับประสาทแล้วก็หลับแบบสลบสไลเลยตื่นมาก็หิวข้าว แซ่บๆนำกันเลย คิดฮอดบ้านเด้สิสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กลับบ้านอยู่บ่ ได้กลับบ้านอยู่บ่ยายน้อยฮะ เมื่อก่อนยายน้อยซื้อมาหน่วยละห้าบาท ซื้อมาจากตลาดบางกะปิ ตลาดบางกะปิของถูกถูก ถ้าเราไปถึกเวลาเพิ่นหันของถูกได้พี่น้องเอ้ย ไปประมาณอันเจ็ดโมงแปดโมงนะ เพิ่นสิขายโละนะขายของโละ ขายโละอ้อยายน้อยมีเวลายายน้อยก็จะนั่งรถไปนั่งรถหนึ่งสี่ห้าถึงพุ่นเลยค่ะ ตลาดบางกะปิเลย สิบ่ตำหลายเด้อค่ะ ตำน้อยๆเอาเจาะ ตำน้อยๆเอาเจาะเผ็ดๆนัวๆเนาะค่ะเนาะ อืมว่ามาและเปรี้ยวปาก ตำเผ็ดๆนัวๆเกะวาย ตำเผ็ดๆนัวๆกินกับข้าวฮ้อนๆ ยายน้อยบ่ตำหลายจ้ะยายน้อยอยู่ผู้เดียวยายน้อยกินผู้เดียว กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า นี่ค่ะแค่นี้พอแล้วจ้ะ ไป ไปลงมือตำกันเลยบัดนี้ ลงมือตำกันแซ่บๆเลยบาดนี้ค่ะไป ไปพี่น้องไปไปลงมือตำกันไปหิวข้าว เงินซานกับสีหกเลยเด้อพี่น้องเด้อ หกเดี๋ยวก็จะว่ากันเนาะใส่เข้าไปแบบนี้เลยจ้ะ น้ำตาลจ้า แล้วก็ชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ มาแซ่บๆน้อยๆมาแซ่บๆกับยายน้อยจากเผ็ดๆนัวๆเลยค่ะ แซ่บๆเผ็ดๆนัวๆเลย มาเด้อมาเด้อ คนหิวข้าวก็สิบ่แม่นคนอารมณ์ดีปานใดเด้เนาะ <laughs> หิวข้าวนี่ฮะเห็นหยังก็แซ่บเอ้ยมีดยายน้อยก็บ่คม มีดก็เด้ ปาดมะเขือเทศก็บ่เข้าแล้วก็บ่ไหวเด้เนาะ ปาดมะเขือเทศก็บ่เข้านี่บ่ไหวเลยเด้นี่ฮะ มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆน้ำยายน้อยจ้ะ น้ำปลาร้าเฮาเขย่าเขย่าเทลงไปเลยนี่ฮะ มื้อนี้บ่มีหอยดองเด้อค่ะมื้อนี้ หอยดองบ่มีจ้ามื้อนี้ฮะ ใส่เส้นมะกอกลงไป แซ่บๆกันเลย โคกยายน้อยก็เลือดอยู่ปลุดปลุดอยู่ มีเม็ดเพิ่นเข้าไปพร้อมเม็ดเพิ่นหล่นลงไป อือหือ ปาดแซ่บแล้วแซ่บแล้ว น้ำปลาร้าอีกนิดหนึ่ง นี่ ได้การแล้วจ้ะ เรียบร้อยจ้าตำบักหุ่งเฮา อืมบ่ต้องอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเอาแบบนี้เลย เอาแบบทุลักทุเลเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ บ่ต้องไปตำหลายค่ะกินผู้เดียว ไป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 กินกันเลยแซ่บๆเลยจ้ะ หิวข้าวแห้งแห้ง มาจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคนมาพบมาพอกับยายน้อยกินง่ายสไตล์ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ มา สวัสดีเป็นทางการเด้อค่ะเด้อหิวข้าว เที่ยงครึ่งแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินข้าวเลย มา บ่ต้องอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ ขอยืมอัน ขอยืมคำเว้าพี่จ้ามาใส่ <laughs> บ่ต้องอีหยังมากมาย มาซัดกันเลย หิวข้าวเด้อ นี่ค่ะหมูพวงเขา หมูพวงที่ยายน้อยขาย ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยค่ะ เป่าข้าวเหนียวเด้อบ่ได้เป่าตำบักหุ่ง <laughs> อืม กินความฮ้อนฟ้อนความเมามันจังแซ่บคือเพิ่นว่าน่ะเนาะ ตำบักหุ่งก็สีบ่งามเด้อมื้อนี้ค่ะ หมูพวงยายน้อยแซ่บ <coughs> ขายของก็เงียบสี่วันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เงียบสี่มือละ มื้อนี้มื้อที่ห้าแล้วเนี่ย สงสัยเงียบซะสงกรานต์มั้ง จากหมูพวงก็โอ้ยสุดยอดเลยแดด แดดฮ้อนคัก แหนมหมู มื้อนี้เปรี้ยวแห้งแล้วมื้อนี้ค่ะ สองคืนละ สองคืนแล้วเปรี้ยวแห้งแล้วค่ะ ยายน้อยสิทอดไปขาย ทอดเอา ใหญ่แท้ใหญ่ว่าสาวบาท ยายน้อยบ่ได้กินข้าวกับตำบักหุ่งมาโดนละ ส่วนมากตำก็สิมีแต่ตำซั่วตำมันนั่นไป อืม กินมันก็แซ่บดี ข้าวเหนียว อุ่นเสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วย บ่ได้ใส่กระติบ ตำบักหุ่งบ่มีหอยดองต้องบ่เป็นตากินเด้ สีมันขาว ข้างกระต่ายยายน้อยกึบกับกึบกับอยู่ ยามมันเป็นหยังมันจะเป็นคางกระต่ายข้างยายน้อยก็บ่เข้าใจ <coughs> เส้นมันตึงบ่ ยายน้อยนวดเองก็นวดนวดแล้วมันก็ดีขึ้นอยู่แต่ว่าพักนี้บ่ค่อยมีเวลา <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เอฟ ซี ไว้แซ่บ อืม ข้าวกับฮ้อนตำบักหุ่งกับเผ็ด อืม เผ็ดๆนัวๆใส่กันเลย อืม อืม สมัยอย่างน้อยเนาะ กินข้าวกับตำบักหุ่งนี่เนาะเผ็ดๆนัวๆข้าวกับฮ้อนๆซะโอ้ย เป็นเด็กน้อยกินข้าวแซ่บ ถ้าเป็นเด็กน้อยเขากินข้าวแซ่บกินอย่างกระแซ่บ เมื่อคืนทุกมื้อเนี่ย ทุกมื้อนี่เท่าแล้วกินอย่างกระบอกแซ่บแล้ว อ๋อแต่พี่น้องไทยลาวเพิ่นหาหน่อไม้ หาหน่อไม้หาปูหาปลาโอ้ยเก็บผักเก็บหญ้าสะอ่อนเด้ ยายน้อยเห็นแล้วยายน้อยจะคิดฮอดบ้าน รำคาญฟันตัวเองมันสีกัน <laughs> เวลากินข้าว มันสีกันกึบกับกึบกับอยู่ ออดแอดออดแอด กินความหิวเนาะกินอย่างกระแซบ แต่สะอ่อนส้มหมู ยายน้อยคั้นได้มันแน่น ฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อน ฮ้อนทางเพชร คิดอยู่วันนี้จะไปขายของอยู่ว่าคือคานแท้เนี่ย ยายน้อยคือคานแท้ ไปก็ได้อยู่ได้เป็นพันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นสีคันคานจังไดบุ หยุดจากมือบ่หรือว่าจังได คิดใจก็คิดว่าสิหยุดนั่นแหละมันกินข้าวแล้วหันปุ๊บปั๊บแล้วก็ปึ๊บพับปึ๊บพับรู้แหละไปเลยแหละบัดนี้ เฮ็ดของขายเลยแหละ คนใบตอง เพราะว่าไอ้ ของมันมีอยู่แล้ว หมูพวงก็มีแล้วหมูนี่ ขายของเก่า ของเก่าก็บ่เสียเพราะว่าเราตากแห้งแล้ว มาเฮาก็ใส่ซองฟิต เมื่อวานยายน้อยเฮ็ดไว้หลาย ยายน้อยเฮ็ดหมูพวงแปดสิบห้าพวงเมื่อวานนะ <coughs> ขายไปขายมาข้าวเหนียวเบิด พอข้าวเหนียวเบิดทีนี้หมูพวงก็บ่ได้ขาย ข้าวเหนียวหมดปุ๊บลูกค้ามาถามว่ามีข้าวลูกค้าก็บ่ซื้อ <laughs> คลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างมากมายเนาะค่ะเนาะก็จะมีมาปะปาเนี่ยเนาะ พาพี่น้อง เอฟ ซี มากินข้าวกับตำบักหุ่งกับหมูแดดทอด ก็จะพอแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องปองไปค่ะ ยายน้อยอิ่มแล้วค่ะ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามมาคอมเมนต์มาเบิ่งคลิปให้ยายน้อยเป็นกำลังใจให้ยายน้อยยายน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองและเข้าบัญชีมีแต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะนะ อิ่มแล้วจ้า หิวก็จะกินได้หลายทำได้เนาะ กินนิดเดียวก็อิ่มแล้ว อืม คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้ะ จะขอตัวแล้วเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า อิ่มแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย